ทริปนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะ ห้าวันสี่คืนค่ะ น่าจะเป็นทริปที่เราเดินทางยาวนานที่สุดค่ะ พูดถึงการเดินทางมาอุ้มผางนะคะ ถ้าจากบ้านเราเลยเนี่ย หกร้อยสามสิบเอ็ด กิโล หรือ เก้า ชั่วโมงครึ่งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะขับรถยาวเลยก็ไม่ไหวนะทุกคน สำหรับการเดินทางวันแรกของเรา เราก็จะแวะที่อุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ดื่มด่ำกับน้ำตกคลองลานที่สวยมาก เป็นครั้งแรกที่ประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้เห็นน้ำตกแบบนี้บ่อยๆนะคะทุกคน เรามาช่วงที่น้ำตกเขาสวยและสมบูรณ์จริงๆค่ะ วันที่เรามาเนี่ยตรงกับวันพุธค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวเลยบางตามาก แล้วเราก็สามารถนั่งถ่ายรูปได้ใกล้ชิดกับน้ำตกแบบได้วิวสวยพาโนรามา ได้วิว สามร้อยหกสิบ องศา ครบทุกอรรถรสจริงๆค่ะ จากบ้านเรามาน้ำตกคลองลานก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือ สามร้อยสามสิบ กิโลเนาะ กว่าจะถึงเราก็ต้องพักคืนแรกที่คลองลานก่อน แล้วเราก็พักอยู่ในบ้านพักของอุทยานนะคะ ค่าใช้จ่ายก็เป็นเรทคนไทยที่สบายกระเป๋ามากค่ะ ในส่วนของอาหารการกินวันแรกนะคะ เราก็มีการเตรียมเข้ามาทานที่บ้านพักอุทยานนะคะ หรือใครมีเตาปิกนิกเล็กๆก็สามารถทำได้นะคะ ทริปของวันที่สองเริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน เราก็ทานอาหารเช้าหน้าห้องพักอุทยานกันเบาๆ มาม่าไข่ต้มนะคะ ไข่ลวก แล้วก็เดินทางต่อไปที่อำเภอแม่สอด จุดมุ่งหมายของทริปนี้เราคือน้ำตกทีลอซูค่ะ แต่ระหว่างทางที่จะไปแม่สอดไปน้ำตกทีลอซูเนี่ย เราต้องผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญค่ะ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางเหมือนกันนะคะ จากน้ำตกคลองลานมาน้ำตกพาเจริญเนี่ย ใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่ง สองร้อยยี่สิบแปด กิโลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ น้ำตกพาเจริญเนี่ยเป็นน้ำตกที่เวลาที่ใครจะเดินทางขึ้นไปอุ้มผางไปทีลอซูเนี่ย ก็คือต้องแวะเที่ยวที่น้ำตกนี้ก่อน เพื่อการเดินทางที่คุ้มค่าค่ะ น้ำตกพาเจริญเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะคะ ก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปีอยู่ที่ว่าปริมาณน้ำจะมากหรือน้อยในฤดูกาลที่เราไปนะคะ จากเราแวะชมธรรมชาติ แวะทานอาหารเที่ยงนะคะ ที่น้ำตกพาเจริญแล้วเนี่ย เราก็ต้องเดินทางขึ้นไปที่เสียงซึงรีสอร์ท ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่พักที่จัดทริปนั่งเรือยางชมวิวสองฟากฝั่ง แล้วก็ขึ้นน้ำตกทีลอซูนะคะ ระยะทางจากน้ำตกพาเจริญไปเสียงซึงรีสอร์ทเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลค่ะ แต่ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกับ สิบ นาทีนะคะทุกคน ก็ถ้ายังไม่ได้ขึ้นไปก็จะมานั่งโมไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าทางเนี่ยคดเคี้ยวมากนะคะ เรียกได้ว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยไปแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็ว่าโค้งเยอะแล้วนะทุกคน แต่ก็เราลืมไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะเราไปนานแล้ว แต่ล่าสุดอัปเดตเลยคืออุ้มผางนี่แหละค่ะ โอ้สุดยอดจริงๆทุกคน เรามาถึงเสียงซึงรีสอร์ทแล้วนะคะ บรรยากาศในรีสอร์ทร่มรื่น เจ้าของน่าจะชอบปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็หลังรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นลำธาร ห้องพักที่นี่สะอาดค่ะ เนื่องจากเราพักโซนที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นห้องใหม่ อาหารการกินที่นี่ก็อร่อย คือถูกปากเราตั้งแต่วันแรกแล้ว ทั้งน้ำพริก แกงรอแล แล้วก็จะมีพวกต้มจืด มีผัดผักกูดนะคะ และอาหารเช้าเขาก็จะง่ายๆ เป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มกาแฟ แล้วก็พวกฟักทองนึ่ง กล้วย ข้าวต้มมัดนะคะ เป็นเหมือนบ้านๆพื้นบ้านดีค่ะ
ฟักทองทุกคน หมอกดีมากเลย อากาศดี
มาถึงมุมคนรักสัตว์บ้างค่ะ เป็นน้องหมาที่รีสอร์ทเขาเลี้ยงไว้นะคะ เชื่องมาก ไม่กัดเลยนะคะ วิ่งรับแขกดูหางสิคะ เช้าวันที่สามนะคะ วันนี้เราออกทริปตามโปรแกรมที่รีสอร์ทเขาจัดให้เลย เพราะเราซื้อทริปเขาวันที่สามนะคะ ก็มีการนั่งเรือยาง นั่งเรือยางชมธรรมชาติสองฟากฝั่งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยทานอาหารเที่ยง หลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จเนี่ย เราก็ขึ้นไปน้ำตกทีลอซูค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเดินทางของแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาค่ะ
ถ้าเหนือใต้ดินแล้วก็
สำหรับการเดินทางต่อของเรานะคะ ก็จะเป็นรถของรีสอร์ทค่ะ วันนี้ใช้รถแล้วก็ทริปตามรีสอร์ทจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ ภาพวิวที่เห็นคือเป็นวิวขณะที่เรานั่งเรือยางชมบรรยากาศสองฟากฝั่งนะคะ ผ่านแม่น้ำแม่กลองนะคะ ใช้เวลานั่งเรือยางชมธรรมชาติประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะนั่งรถต่อไปที่น้ำตกทีลอซูค่ะ ไฮไลท์ของการนั่งเรือยางชมธรรมชาติในครั้งนี้ก็คือน้ำตกทีลอจอค่ะ น้ำตกทีลอจอก็จะมีน้ำไหลออกมาจากโขดหินสูงๆหรือหน้าผาสูงๆนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือ
คน
เป็นน้ำตกสายรุ้งค่ะ
เห็นไหมคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือใส่นะคะ
ทุกคนคะมัน Amazing มากเลยก็คือว่ามีรุ้งเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็เป็นรุ้งที่สวยงามมากเรามาได้ตรงเวลามากเลยค่ะ
ขายไฮไลท์ไฮไลท์ทุกคน
ถ้าเกิดมาสายกว่านี้หรือมาเช้ากว่านี้เกินไปเนี่ย ก็จะไม่เห็นธรรมชาติพวกนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็นสายรุ้งเล็กๆทุกคน สวยไหมพี่วินัยเมื่อกี้
นอกจากจะมีน้ำตกทีลอจอ มีน้ำตกสายรุ้งแล้วสองข้างทาง
ผาหัวเต่าค่ะ
ก็ยังมีโขดหินที่สวยงามที่มีตะไคร่เขียวๆเกาะนะคะ แล้วก็มีหน้าผาต่างๆ จำได้อยู่หนึ่งผาก็คือผาแหงน เราต้องเชิดหน้าแบบซูมโทรศัพท์ขึ้นไปดูข้างบน แล้วก็มีดอกหรือเอ่อมีต้นจันผาค่ะ ต้นจันผาที่อยู่บนยอดเขา อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ
ต้องน้ำตกต้องขึ้นรถไป
อันนี้แวะบ่อน้ำร้อนก่อนค่ะ
ขึ้นรถไปน้ำตก
สมาชิก สมาชิก
ตัดภาพมาที่เรือสองลำนะคะ วันนี้เรามากัน สิบเอ็ด คนอย่างที่บอกนะคะ ก็ใช้เรือสองลำ ลำหนึ่งห้าคน ลำหนึ่งหกคนค่ะ เป็นทริปที่เราเก็บความทรงจำแล้วก็ความสนุกสนานกันไว้เลยนะคะ
วิดีโอ
ทุกคนคะ แค่เห็นต้นไม้ แม่น้ำลำธารก็คุ้มมากแล้วค่ะกับธรรมชาติ ไทยเที่ยวไทยจริงๆค่ะทริปนี้
อันนี้ขึ้นฝั่งแล้วค่ะ กำลังจะขึ้นฝั่งไปน้ำตกทีลอซู
ตัดภาพมาที่น้ำตกทีลอซูขอบันทึกภาพไว้หน่อยค่ะ จากสถานที่ที่เรานั่งเรือยางชมวิวมาน้ำตกทีลอซูร่วมชั่วโมงได้ค่ะ โดยใช้รถของรีสอร์ทนะคะ เป็นรถกระบะแล้วก็ติดลูกกรงข้างหลังนะคะ นี้ต้องขอบคุณตากล้องส่วนตัวด้วยนะคะ อัดวิดีโอให้ถ่ายภาพให้ แล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วยเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ
สองข้างทางนะคะ หนึ่งกิโลครึ่งก็เหนื่อยเอาเรื่องนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆ
เจอต้นไม้ใหญ่ข้างทางก็อดเก็บภาพไม่ได้ค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีอายุร่วมร้อยปีเลยนะคะ เจอกันแล้วค่ะ น้ำตกทีลอซู เป็นน้ำตกที่ใฝ่ฝัน เป็นทริปนี้ที่รอคอยจริงๆค่ะ ขอบอกก่อนค่ะว่าน้ำตกทีลอซูภาพจริงๆแล้วคือสวยงามกว่านี้เยอะนะคะ เขาเกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะคะ ที่พังลงมาช่วงที่เกิดพายุเข้าน้ำท่วมเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็น้ำเหนือลงมาทำให้น้ำตกได้รับผลกระทบเยอะมาก แต่เราก็พยายามถ่ายทอดมุมที่สวยให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมาได้ชมกันนะคะ แต่ภาพเก่าๆก็คือน้ำตกเป็นม่านเลยนะคะทุกคน ติ้งก็ยังเชื่อนะคะว่าธรรมชาติสวยงามเสมอเช้าอีกวันที่อุ้มผางนะคะ Good morning ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ดอยหัวหมดค่ะ เป็นจุดชมวิวจุดที่หนึ่งของดอยหัวหมดนะคะ จุดชมวิวที่หนึ่งเนี่ยคือจุดชมวิวที่เราสามารถเดินขึ้นมาง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็เลยเลือกจุดนี้ค่ะ ถึงแม้ความสวยงามอาจจะไม่เท่าจุดสูงสุดที่เราต้องเดินไปอีกสิบกิโลนะคะตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะทุกคนเราก็นั่งสวยๆรอพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะก็เป็นโชคดีของเราอีกค่ะ ที่ได้ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็ได้จุดถ่ายรูปที่สวยงามมาหลายจุดเลยค่ะ มาตามนัดค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นจริงๆด้วยดีใจค่ะทริปนี้สมบูรณ์ที่สุดเลย
ยืนรอพระอาทิตย์ขึ้นค่ะทุกคน ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้านะคะ กำลังโผล่แล้วทุกคน ดอยหัวหมดค่ะ
กลับแล้วจ้า อุ้มผาง เดี๋ยวเจอกันใหม่ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะทุกคน ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา มาแล้วก็ไม่มาอีก นี่ตอนนี้กี่โมง แปดโมงครึ่งนะคะ หมอกหนามาก เดินทางเข้าแม่สอดจ้ะ ตลาดริมเมย
ร้านก๋วยเตี๋ยวริมเมย
ตอนนี้เราและคณะเดินทางมาถึงบ้านก๋วยเตี๋ยวริมเมยแล้วค่ะ พี่ที่เป็นสมาชิกร่วมก๊วนกันเนี่ย เขาหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาให้ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะทริปนี้ เดินทางดีของอร่อย กินอิ่มนอนอุ่นค่ะทุกคน เราทานเป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีเส้นเล็กมีบะหมี่เส้นใหญ่เหมือนร้านทั่วไปค่ะ
ริมเมย
มีเกี๊ยวให้ตั้งสองแผ่นนะทุกคน ถามว่าชามใหญ่อิ่มไหม สำหรับเราแล้วต้องเบิ้ลค่ะ เพราะว่าอร่อย นานๆมาทีก็เลยต้องเบิ้ลหน่อยนึง จากบ้านก๋วยเตี๋ยวริมเมย แล้วก็จะไปกันที่ตลาดริมเมยค่ะ เป็นตลาดที่ขึ้นชื่อว่ามีอาหารทะเลที่ถูกมากนะคะ สถานีต่อไปอุทยานตากสินค่ะ คืนนี้นอนที่บ้านพักอุทยานตากสินมหาราชค่ะ บ้านพักสะอาดค่ะ มีสถานที่ให้กางเต็นท์ มีร้านค้าสวัสดิการ การกินการอยู่สะดวกสบายมากเลยค่ะ เรามาถึงอุทยานแห่งชาติตากสินนะคะ เป็นวันเสาร์แล้วก็กลับเช้าวันอาทิตย์ คนค่อนข้างเยอะค่ะ ส่วนนี้ก็คือวัตถุดิบที่เราได้มาจากตลาดริมเมยค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำสดนะคะ คืนนี้เราก็มีปาร์ตี้อาหารทะเลกันเบาๆนะคะ สำหรับคืนนี้ก็จะยาวนานหน่อยค่ะทุกคนแยกย้ายก็คงต้องพบมื้อเที่ยงกันอีกหนึ่งมื้อค่ะ เพราะการเดินทาง สี่ร้อยสิบหก กิโล ห้า ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะ กว่าเราจะถึงบ้าน
ปล่อยดวงใจ ไปกับสายลม
สำหรับทริป ห้า วัน สี่ คืนของเราก็ได้จบลงแล้ว มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ความประทับใจ มีแต่ความทรงจำดีๆค่ะ ออกมาเที่ยวกันบ้างนะคะ และจะรู้ว่าโลกเนี่ยมันกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรที่เรายังไม่ได้เห็นอีกเยอะแยะ ไทยเที่ยวไทยไปไหนก็อุ่นใจ ราคาคนไทยยังไงก็สบายกระเป๋าค่ะ คุณที่รับชมนะคะ ไว้มีทริปการท่องเที่ยวดีๆ จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ที่มันคอยวิ่งตามเป็นเงา